ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านซึ่งเราวันนี้นะครับก็ลงมาที่นาโคกสูงซึ่งในขณะนี้ได้ทำการตัดใบข้าวนะครับแล้วก็หญ้าที่มันออกดอกนะครับในรั้วหญ้า,าหรือข้าวนะครับมันปนมันคือกันเหลือเกินนะครับก็เลยบางจุดเนี่ยมันงามน,นะครับท้งร่มเนี่ยก็เลยตัดนะครับตัดใบให้มันรัดใหม่นี่นะครับตัดไปแล้วบิ้งหนึ่ง อันนี้ก็กำลังจะลงมือตัดในบิ่งที่สองนะครับเนี่ยตรงไหนที่มันมันงามจนเกินไปนะครับมันจะได้เกี่ยวใบนะครับพร้อมกับ้าด้วยก็เลยจะ,ะตัดอีกบิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะขยายไปทุกบิ่งนะครับที่ใส่ขี้งัวไว้นะครับอันนี้ก็ให้ท่านได้รับชมนะครับคิปนานๆที่จะได้ลงคลิป นะครับสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีโอกาสก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้ได้ชมนะครับนะครับนานี้ก่อนนะครับครับนี่เป็นการตัดในดิ่งที่สองนะครับดยใช้เครื่องตัดหญ้านะครับแล้วก็ใบตัดนะครับอันนี้เป็น เป็นใบตักนะครับ เดี๋ยวรอคลิปอตอนที่จะเสร็จตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับพนะรับตอนนี้เหลือสามหน้าสุดท้ายนะครับตอนนี้ที่จะเสร็จในส่วนของที่นี้นะครับในการรับชมนะครับ คือเสร็จแล้วนะครับนี่ยิ่งนึงนะครับจะดูว่าผลออกมาจะเป็นยังไง